รู้หรือไม่พี่โดเรม่อนเคยเกือบขออภัยน้องชิซุกะแทบไม่ทันเพราะตัวเองดันไปพูดเรื่องกระโปรงกลางสาธารณะเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในตอนที่มีชื่อว่าไขคดีช่วยเดคิสึงิในตอนนั้นพี่โนบิตะของเราเนี่ยได้โทรไปแกล้งน้องชิซุกะจังโดยการใช้โทรศัพท์ต่อเข้ากับเครื่องส่งตามสายจนสุดท้ายไปเป็นมือดีดึงกระโปรงน้องชิซุกะจังของเราติดมือกลับมาด้วยและพอตนเองเห็นสิ่งนั้นเข้าก็ถึงกับทำหน้าซีดเป็นไก่ต้มแล้วก็ขนลุกขาสั่นกันยกใหญ่แล้วน้องแกก็ด้านมาบ้านพอดีก็เลยต้องรีบก้มหัวขออภัยน้องชิซุกะแกเป็นการด่วนแต่วันนี้โชคเข้าข้างพี่โนบิตะก็เลยรอดตัวไปแต่ความพีคมันต่อจากนี้ต่างหากพอน้องชิซุกะจังของเราเดินออกจากบ้านไปได้ไม่กี่เมตรพี่โดเรม่อนของเราก็ด้านทำสิ่งที่สุดเหลือเชื่อขึ้นมาคือการเอากระโปรงของน้องชิซุกะจังที่พี่โนบิตะนั้นฉกมาถือออกไปหน้าบ้านแล้วก็ไปตะโกนบอกน้องชิซุกะจังให้กลับมาเอาพอน้องชิซุกะจังของแกได้ยินก็ถึงกับอายจนวิ่ง4 คูณ 100มาถึงบ้านเพื่อมาเอาคืนสุดท้ายพี่โดเรม่อนของเราก็ได้คำอวยพรชุดใหญ่จากน้องชิซุกะจังจนถึงขั้นขอโทษขอโพยกันไม่ทันเลยทีเดียวนั่นเอง